สวัสดีครับเปิดคลิปกูให้กูฟังทำไมบอเธอว่าไม่ต้องกังวลสายไปแล้วเอาฮะอะไรพี่อะไรพี่ก่ามันจะมีคนโทรมาหาไเดียวแล้วพูดว่าจว้ยมาว่าจวยเชื่อไม่มีเขา เอฟซีที่ดีส่วนใหญ่เขาไม่ดูนี่ไนเจซี่บอยสวัสดีครับ่ได้ดูเปิดคลิปกูให้กูฟังทำไม้กูตีนกูกูเข้าใจความรู้สึกไอทีมันมีมันมีตอนหนึ่งหนักกว่านี้อีกกูแบบกูไม่รู้จะทำยังไงกับตัวเองแล้วตอนนั้นอ่ะเดี๋ยวมันก็โทรมอีกทั้งคืนสไว้จูไว้ อะไรเนี่ยีดิ <S <S อโอ้ซาบิโตะที่ใกล้ที่ตายไปแล้วแต่โโเราคิดจ<า>ับได้วฮะซาบิโตะไงมันมันมันพี่ดีมแกวอะไรทุกอย่างเหมือนหมดกำมัดแล้วนะกูกำลังแล้วเลยเหมือนโดนทัวลงอะไปทัวลงที่ไม่เหมือนทัวลงแต่ก็คือทัวลงแต่ <S <S มันก็คือทัว แล้วสรุปมันทัวลงหรือไม่ทัวลงก็ทัวลงแล้วไม่ลงว่ะเต่เป็นทัวลงแต่มันไม่ลงแล้วสรุปมันช่ามปปงมมีคนบอกว่าสงสารพี่ดีมามาอีกแล้วกูจะลงสตอนนี้ก่อน่อยมาอีกแล้ Σ วสวัสดีครับครับอืม พี่ไม่ได้แกล้งครับพี่แค่อยากจะอยู่คนเดียวบางทีแบบแบบคือพ,พี่แบบตัดพ้อมากตอนนี้พี่แบบพี่เหนื่อยมากเลย <Okay. S 1> ใช่ <Okay. S 1> อยากถ้าถ้าใช่ควรอย่างนั้นถูกต้องแต่ดีถ้าที่ดีเลยนะน้องไม่ต้องโทรมาก็ได้ช่วงเนี้ยเพราะว่าพี่ทํางานอยู่เอคอครับน้องโอ้ยคืออยากคุยกับพี่นะถ้าอยากคุยกับพี่รอตอนไลฟ์สตรีมอยากพิมพิมพมาเลยแค่นั้นแต่แต่เวลาหลังไลน์น่ะพี่อยากจะอยู่คนเดียวอะไรประมาณนี้ พี่เป็นคนค่อนข้างที่จะแบบโลกส่วนตัวสูงนิดนึงใช่ครับครับเปล่ากูเป็นสุขมากเลยไม่ต้องบอกสงสารหน่อยเหี่่่ใครที่อยู่ตรงนนนี้เหมือกัสงสารพี่ดีมกดหนึ่งครับอีกทีนี้เขาจะมีคนโทรมาเนี่ยสิ่งที่อุ้นายไม่รู้กับพี่ดีเนี่ยเข้าใจ่าพี่ดีก็ต้องระบากกับคลอเนี่ยอุ้นายก็สงสารคนหน่งสินั่นสิ ยังไงดีแค่แกปกติไม่มีคนโทรมาคุยกับผมเลยเอาไหมเอาเบอร์ไหมเดี๋ยวกูเอาเบอร์ไปให้เอาไหมเอาไหมตอนนี้เขากำลังบอ่เองดูเขากำลังได้สิ่งที่เรียกว่าความสงบสุขกลับมาอีกครั้งหนึ่งสงบสุข Freedom Freedom เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีคนโทรมาเชื่อผมออเอ็งจะพูดให้เป็นลางทำไมไม่คือความจริง มันให้รอคุยในดิดในดินสิฮะอะไรอะไรแล้วเพื่อนปอนนะบอกว่าเราคุยในดินเหรอได้เลยเราจะไปคุยในดินให้เลยไม่น่าบอกดีไเลยนะที่ตลกก็คือว่ามีการบอกกันนะขี้เก็บโทรแล้วพี่กูตีนในสัตว์เฮียครับถ้าเป็นกูกูคงพูดว่ามึงจะโทรมาตบวยอะไรฮัลโหลสวัสดีค่ะพี่อุคยพี่เป็นพ่อมาหรือไมคะ เล่นเล่นอะไรคะฮะฮะไม่ใพงเล่นเล่นอะไรวะสลามสลามอ๋อสลามกับกูก็หลานสลามกับกูก็หลาน two thousand years later

ตึ้ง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 เร้อยเร้อยสามสองตึ้งตึงต้งดร้อยอะไรเนี่ยโทเฟสมันเลยเหี้ยมาช่วยทำทางเดินหน่อยสิเอกุงงว่ะมันมีแชร์สามคนแตมันขึ้นแค่สองคนมีแค่บอยกับหรือไอ้คนไื่นวะอ้าวไม่รู้หรือว่าหรือว่าจะเป็นลังงานบางยายอะ Sampai jumpa di video selanjutnya.